โยชิรินรดาเปิดอกเคลียร์กลางรายการยังไงไหนเล่า EP 85 โวยหนักผู้ชายหายเกลี้ยง หลังเกิดดราม่าข่าวนี้ขึ้นพร้อมเผยสเปคผู้ชาย ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์หนักมากสำหรับคู่ของอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลอย่างโยชิ รินรดาและนักแสดงหนุ่มรูปหล่ออย่างบลิววรพลหลังออกมาโพสต์ภาพถ่ายทริปภูเก็ต ตอนพระอาทิตย์กำลังตกดินเหมือนกันในอินสตาแกรมส่วนตัวงานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่กันจิ้นกันยกใหญ่ ทางด้านโยชิรินรดาจะออกมาเคลียร์ชัดว่าสถานะของทั้งคู่เป็นเพียงเพื่อนเท่านั้น พร้อมแจ้งว่าทางช่องต้นสังกัดไม่กีดกันแต่อย่างใด โยชิโวยผู้ชายหายหมดหลังเกิดข่าวเดทล่าสุดทางด้านโยชิรินรดาได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการยังไงไหนเล่า EP 0.85 ที่มีสามสาวก้อย นัตตี้ดรีมเป็นพิธีกรพร้อมเปิดใจถึงประเด็นดราม่าข่าวเดทดังกล่าว โดยได้เผยว่าตอนนี้โสดมา2 ปีแล้ว ล่าสุดก็แบบเหมือนเป็นข่าวอะไรอย่างนี้ ผู้ชายก็หายหมดเลยก็มาหน่อยแล้วกัน มาเริ่มต้นใหม่พร้อมเผยถึงสเปคผู้ชายในฝันอีกด้วยว่าชอบคนตัวสูงเราสูง 173 ก็อยากได้ผู้ชายที่เดินด้วยเราเป็นคนตัวเล็กเป็นคนชอบคนหล่อแต่พอคนหล่อมาจีบแล้วกลัว อยู่ด้วยแล้วอึดอัดบางทีเขาดูสะอาดอสสระอาอ้านเกินเรานั่งด้วยแล้วดูมอมอะไรแบบนี้คนรวยก็เหมือนกัน เคยคุยกับคนรวยไปกินข้าวด้วยกันเขาใส่นาฬิกามาแพงมากเราเป็นคนสบายสบาย ไปไหนก็ลำบากต้องมาแต่งตัวแข่งกับเขาหรือเปล่าคือชอบคนสบายสบาย